เวลาคนไข้มีภาวะอ่อนเพลียมากๆ มันเริ่มส่งผลต่อความรู้สึกของเขา ทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วฉันมีโรคอะไรหรือเปล่า มันจะมีผลต่อคุณภาพชีวิตในอนาคตหรือเปล่า คือจริงๆแล้วมันเป็นอาการที่ซ่อนอยู่ภายในนะครับ บางครั้งคือเราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าอาการอ่อนเพลียเรื้อรังตรงนี้มันคืออาการป่วยอย่างหนึ่ง พูดในทางแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะเรียกโรคนี้นะครับว่า CFS Chronic Fatigue Syndrome มันจะเป็นกลุ่มอาการอ่อนเพลียเรื้อรังอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถพบได้ในทุกเพศทุกวัยเลย หลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าเราเนี่ยนอนหลับเต็มที่แล้ว แต่ว่าตื่นขึ้นมาก็ยังรู้สึกว่าไม่สดใสไม่สดชื่นอยู่ จนส่งผลไปถึงเรื่องของการทำงานทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีสมาธิไม่โฟกัสกับการทำงานเลย ต้องรีบตามดูแล้วก็ต้องรีบแก้ไขให้เร็วที่สุดครับ
แพทย์แผนจีนทำงานสอดคล้องกับแพทย์แผนปัจจุบันได้อย่างลงตัว โดยผู้ป่วยโรคอ่อนเพลียเรื้อรังจำนวนมาก เข้ามารับการรักษาที่คลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียว ที่เต็มไปด้วยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน พร้อมดูแลแก้ปัญหาด้วยความเข้าอกเข้าใจ
แพทย์แผนจีนเองนะครับก็จะมีคำที่เราเรียกว่าชีเหลาโฟกัสไปที่เรื่องของอวัยวะภายในเป็นหลักปอดม้ามหัวใจตับไตนะครับที่มีความอ่อนแอลงนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของพื้นฐานชี่กับเลือดไม่เพียงพอแล้วก็อาจจะมีสาเหตุอีกมากมายเลยครับเราอาจจะเคยสังเกตตอนที่เราเป็นหวัดจะรู้สึกว่ามีอาการอ่อนเพลียนะครับเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยพวกเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันพยายามที่จะต่อสู้กับเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียคนไข้อาจจะเป็นเรื่องของพวกภาวะปัญหาการนอนหลับเป็นพื้นฐานนะครับนอนไม่หลับเป็นระยะเวลานานนะครับก็จะนำมาสู่อาการนี้ได้ความเครียดเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุเหมือนกันครับที่ทำให้มีอาการนี้ได้ครับ
สังคมในเมืองเล็กเมืองใหญ่เต็มไปด้วยการแข่งขันที่ดุเดือด ผู้คนจำนวนมากต่างเร่งรีบในทุกกิจกรรม จนส่งผลกระทบทั้งทางกายภาพและจิตใจ ภาวะง่วงซึมตลอดเวลาทำให้ร่างกายและสมองไม่เต็มร้อย ประสิทธิภาพในการทำงานลดต่ำลง อาจมีอาการเวียนศีรษะร่วมด้วย เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ กระทบความเชื่อมั่น อารมณ์ไม่เบิกบาน
เราอาจจะเน้นแค่การพูดคุยกันก่อนก็ได้ครับคนไข้มีปัญหาตรงไหนนะครับเรามาคุยทำความเข้าใจกันก่อนแล้วก็ของแพทย์แผนจีนเนี่ยอุปกรณ์ในแผนกของอายุรกรรมก็ไม่ได้เยอะมากครับก็จะมีแค่การตรวจชีพจรนะครับการดูลิ้นนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำที่ถูกต้องกับคนไข้ในตามหลักแพทย์แผนจีนมองว่าแพทย์แผนจีนเองเวลาตรวจเนี่ยนะครับมันจะเน้นเรื่องของพวกความรู้สึกแล้วก็เน้นของประสบการณ์ในการรักษาเป็นหลักจริงๆแล้วมันคือตัวคนไข้ด้วยส่วนหนึ่งเราไม่ได้มองแค่ว่ารักษาโรคแล้วจบแต่ว่าเราพูดถึงชีวิตของคนคนหนึ่ง
พี่รู้สึกอ่อนเพลียนะคะ รู้สึกได้เลยว่าระหว่างวันเนี้ยเราทำงานไปเนี่ยอย่างพอสายๆหน่อยเนี่ยเราจะง่วงแบบชนิดที่ไม่ไหวอะยังไงก็ต้องไปหลับตานะคะ ถึงขนาดนั้นนะคะ ตอนเย็นเรากลับบ้าน ขับรถไปเนี่ยจะหลับให้ได้จุดที่มาหาคุณหมอต้นเลยเนี่ยนะคะ คือพี่มีอาการของท้องอืดแน่นท้องทานอาหารไม่ค่อยได้ แล้วก็เหมือนกรดไหลย้อน พี่ก็มีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยนะ ระหว่างวันเนี่ยพี่ก็จะหลับให้ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ คุณหมอก็มีว่ามันมีความเป็นไปได้ในหลายอย่างเช่น ถามพี่ว่ากลางคืนหลับสนิทดีไหม มีปัญหาตื่นระหว่างคืนบ่อยครั้งแค่ไหนนะคะ ซึ่งพี่ตรงข้ามหมดเลย คือพี่เป็นคนนอนหลับสนิทมาก คุณหมอก็คงมียาตัวที่บำรุงเรื่องของอาการอ่อนเพลียให้เราด้วย ในตัวกรดไหลย้อนแน่นท้องท้องอืดพี่ก็ดีขึ้น ที่จะแบบง่วงทั้งวันเริ่มลดลงว่า พี่ก็เชื่อว่าจากยาตรงนั้นที่คุณหมอค่อยๆเติมมาให้พี่ในยาน้ำเป็นสมุนไพร
ค่อนข้างประทับใจในผลการรักษาคุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นนะครับก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งนะครับของชีวิตของเขาแล้วก็เราสามารถส่งเขาเนี่ยนะครับไปทำตามความฝันของเขาได้ครับก็เลยเป็นสิ่งที่ประทับใจ
ถ้าก่อนหน้านี้ค่ะพี่จะบอกว่าพี่พูดแล้วพี่ก็จะหอบเล็กๆพูดเยอะๆแบบนี้ค่ะพี่จะหอบเล็กๆพี่รู้สึกดีขึ้นแล้วก็รู้สึกเฟรชขึ้นที่นี่ดูแลดีค่ะแล้วก็ทุกครั้งที่เวลาเราได้รับยาไปใน1อาทิตย์เนี่ยค่ะพี่ก็จะรู้สึกได้เพราะว่ายาที่ปรับจะมีรสชาติที่เปลี่ยนรู้ว่าคุณหมอคนไข้เยอะยังไงแต่คุณหมอจะค่อยๆคุยกับเราช้าๆจริงๆแล้วบางคนอาจจะไม่คุ้นแพทย์แผนจีนนะคะมันเป็นแพทย์ทางเลือกที่พึงใจที่สุดก็คือไม่ใช่แค่การรักษา แต่คุณหมอบอกว่าเมื่อรักษาด้วยอาการดีขึ้นแล้วจะมีการบำรุงให้ด้วย
แพทย์แผนจีนให้การดูแลตามหลักอย่างเชิง หมายถึงการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ที่ไม่เพียงแต่มุ่งรักษาโรค โดยคำว่าอย่างคือการบำรุง และเชิงหมายถึงชีวิต คลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียวยังมีบริการต้มยาให้คนไข้ พร้อมจัดส่งยาถึงบ้าน เพิ่มความสะดวกสบายตอบโจทย์สังคมปัจจุบัน ใครมีอาการอ่อนเพลียลักษณะนี้ สามารถสอบถามเข้ามาปรึกษาดูได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้ครับ
การรักษานะครับจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับปัจจัยค่อนข้างเยอะมากปัจจัยพื้นฐานเขามีโรคประจำตัวเยอะหรือเปล่าแล้วอายุเท่าไหร่นะครับรวมไปถึงเรื่องของความเข้าใจในตัวโรคแน่นอนว่าเราพยายามที่จะรักษาที่ต้นเหตุนะครับหรือว่าพยายามที่จะหาคำตอบให้กับคนไข้ถ้าเกิดว่าจะให้ประเมินคร่าวๆนะครับในการรักษาก็อาจจะช่วงประมาณ 1-3 เดือนก่อนนานกว่านั้นก็ได้แต่หรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ขึ้นอยู่กับพื้นฐานและปัจจัยพวกเหล่านี้ด้วยครับ คนไข้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเขาหาคำตอบไม่ได้ เพราะว่าหลายครั้งเขาก็ได้ทำการตรวจเลือด ตรวจเช็คร่างกายประจำปีนะครับ แต่ว่ายังไม่พบคำตอบทำให้หลาย ๆ เคสเนี่ยตัดสินใจมาพบแพทย์จีน เพราะว่าอยากจะรู้ว่าภายในของเขาอะครับมีปัญหาตรงไหนด้านไหนบ้าง คนไข้เนี่ยอย่างน้อยก็คือช่วยคลายกังวลได้ส่วนหนึ่ง เพราะว่าของแพทย์แผนจีนของเราพยายามที่จะมองจากภายในเป็นหลักนะครับ แล้วเราสามารถให้คำปรึกษาได้ว่าคนไข้เนี่ยแนวทางในการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวยังไงนะครับ เพื่อที่จะช่วยทำให้อาการของเขาดีขึ้นให้ไวที่สุดครับ